แกงเห็ดสามสหายพี่น้อง เห็ดหูหนู เห็ดนางรม แล้วก็เห็ดเข็มทองเดนมาร์กเนาะจ้ะ แกงเห็ดสามสหายใส่หน่อไม้ แซ่บๆ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ว่าสิมาเฮ็ดแกงหน่อไม้เนาะจ้ะ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเข็มทองเนาะ ไปเก็บมามื้อนั้นพี่น้อง ก็เลยว่าสิแกงเบิ่งเนาะมื้อนี้เนาะ กินครั้งแรกแล้วพี่น้อง บ่เคยกินเทื่อ ได้ยินแต่เขาเจ้าว่ามันแซ่บเนาะ เดี๋ยวสิเอามาแกงสู่กินเนาะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งกันเด้อจ้าเด้อ นี่แหละจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือเอามาล้างแค่ส่วนหนึ่งเนาะจ้ะ ก็คือได้มาหลายอยู่เนาะ มื้อนี้ก็เอามาล้างส่วนหนึ่งก็คือสิแกงใส่หน่อไม้เนาะพี่น้อง อีกส่วนหนึ่งนี่สิจ่งไว้ถ้าหมกเนาะ เพิ่นว่าเห็นหมกใส่ผักอีตู่มันแซ่บ เพิ่นว่าเห็ดนี่เป็นยานำเด้อพี่น้อง แต่ว่าก็บ่ได้ค้นคว้าเบิ่งเนาะว่าเป็นยาแก้อิหยังแหน่ ก็สิลองกินครั้งแรกพี่น้องเนาะ เพิ่นว่ามันแซ่บ เดี๋ยวสิไปแกงใส่หน่อไม้จ้ะพี่น้อง มาจ้ะพี่น้อง มื้อนี้สิมาแกงเห็ดสามสหายลวกไว้เรียบร้อยแล้วจ้ะ เห็ดหูหนู แล้วก็เห็ดเข็มทอง แล้วก็เห็ดนางรมเนาะจ้ะ สิเอามาแกงใส่หน่อไม้พี่น้อง ย่านางกะแบบกระป๋องเนาะจ้ะ เพราะว่าอยู่เดนมาร์กบ่ได้ไปซื้อย่านางสดมาคั่นไว้เนาะพี่น้อง ก็เลยเอาแบบกระป๋องง่ายๆเนาะ มื้อนี้เอาแบบย่านางกระป๋องจ้ะ เทลงไปเลยพี่น้อง หน่อไม้นี่เฮาก็ต้มให้มันจืดไว้เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้อง ต้มไว้เรียบร้อยแล้ว น้ำย่านาง เห็ดหูหนูจ้ะ ไปเก็บมามื้อนั้น ดอกใหญ่ๆ นะ ดอกบักใหญ่ เห็ดหูหนู แกงเห็ดสามสหายพี่น้อง แล้วก็เห็ดอิหยังก็เห็ดเข็มทองเนาะ ลวกไว้เรียบร้อยแล้ว เห็ดเข็มทอง แล้วอีกเห็ดก็คือเห็ดนางรมพี่น้อง ก็สิเป็นเหี่ยวนิดนึง เพราะว่าเอาออกจากซองแข็งเนาะจ้ะ แช่แข็งไว้เนาะ สิแกงเห็ดสามสหายใส่หน่อไม้พี่น้อง แกงเปอะ แกงลาวๆบ้านเฮานี่ล่ะ ได้หม้อบักใหญ่พี่น้อง แกงเห็ดสามสหาย เรียบร้อย คนให้เข้ากันก่อนพี่น้อง เดี๋ยวก็สิมาปรุงกันเนาะจ้ะ ก็สิพริกก็ปั่นไว้เรียบร้อยแล้ว บ่ได้ใส่ครกเด้อพี่น้อง มื้อนี้เอาแบบปั่นเอามันสะดวกกว่าเนาะ เพราะว่าแขนก็ยังเจ็บอยู่ เอาเฝือกออกแล้วก็ยังเจ็บอยู่ พริกใส่บักหลายพี่น้อง เอาแบบว่าสดเผ็ดๆไปเลย เรียบร้อย เดี๋ยวก็สิมาปรุงรสเนาะพี่น้อง ก็ใส่น้ำปลา ปลาแดก ผงชูรส เอาตามที่เฮามักเลยเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาเบิ่งตอนมันเดือดเนาะพี่น้องเนาะ มามาพี่น้อง เดือดโคกๆแล้ว นี่ก็ผักอีตู่อันแช่แข็งเนาะจ้ะ แช่แข็งไว้ ใส่ลงไปเลย เดือดได้ที่แล้วพี่น้อง เป็นไดสีสันใส่ได้บ่ เสียงอยากดังเด้อพี่น้อง เพราะว่าเปิดตู้ดูเนาะจ้ะ เพราะว่ามันกลิ่นแฮง <laughs> กลิ่นน้ำปลาแดกออกพี่น้อง เดี๋ยวฝรั่งสิเป็นลม แกงเห็ดสามสหายพี่น้อง กับใส่หน่อไม้เรียบร้อยแล้วจ้ะ แซ่บปานหยัง เด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวกินไอ้แกงเห็ดใส่หน่อไม้นำกันเด้อ บัดนี้ แซ่บๆ แกงเห็ดสามสหาย แกงเห็ดสามสหายพี่น้อง เห็ดหูหนู เห็ดนางรม แล้วก็เห็ดไอ้เข็มทองเดนมาร์กเนาะจ้ะ แกงเห็ดสามสหายใส่หน่อไม้ แซ่บๆ กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ พี่น้อง แกงเห็ด แซ่บคัก แซ่บคักแซ่บแน่ หน่อไม้ มามาพี่น้อง มากินข้าวนำกัน กินแกงหน่อไม้กับเห็ดสามสหายพี่น้อง กินข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ มาเด้อพี่น้องเอ้ย ข้าวนำกันเด้อ เห็ดเก็บมาไว้ตั้งแต่เห็ดนางรมแล้วก็เห็ดหูหนูเนาะพี่น้อง แล้วก็มีเห็ดนางรม โอ้ เห็ดหูหนูจะดอกใหญ่ๆเนาะ แล้วก็เห็ดนางรม แล้วก็มีเห็ดเข็มทองเนาะพี่น้อง ที่ว่าเฮาแกงใส่กันเนาะ เห็ดสามสหายพี่น้อง ดอกน้อยๆ เห็ดเข็มทอง แกงใส่หน่อไม้ แจ่วพี่น้อง แจ่วถ้วยเก่านี่ล่ะ จ้ำเบ๊ะๆโลด แจ่วพริกผงพี่น้อง มาเด้อ ข้าวนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย แกงเห็ดฮ้อนๆ เข้าท่าแล้วพี่น้องเลย แกงใส่หน่อไม้เนาะ แขนเอาเฝือกออกแล้ว แต่ว่ายังเจ็บอยู่ก็เลยใส่ที่ห้อยเนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็เลยบ่ค่อยได้ใส่ปานใดเนาะ ปล่อยให้แขนมันแบบว่า ยืดออกจักหน่อย โอ้ ทั้งเผ็ด เห็ดหูหนูดอกใหญ่ๆ พี่น้อง แกงกับเผ็ด แจ่วกับเผ็ด ทั้งเผ็ดทั้งฮ้อนใส่กัน โอ้ เผ็ดตายว่าตัวนี้ เห็ดนางรมพี่น้อง เห็นบ่ อันนี้เห็ดเข็มทอง ที่ไปเก็บมาเนาะ เข้าท่า เข้าท่า ข้าวเหนียวคำใหญ่ๆ จ้ำเบะโลดเนาะ คำใหญ่ๆ พี่น้อง เผ็ดเข้าท่าเลย น้ำยานางข้นๆ พี่น้อง เห็ดนางรมมันสิดอกใหญ่ๆ หนาๆ เนาะ เฮาเก็บตามธรรมชาติเนาะ แซ่บพี่น้อง เห็ดหูหนู เห็ดหูหนูดอกใหญ่คักนะ จ้ำแจ่ว แซ่บขนาดเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ คักขนาด ข้าวก็ติดมือ เด้อพี่น้องเอ้ย กินข้าวนำกัน จ้าพี่น้อง จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยจ้า จากช่องคนไทยในเดนมาร์ก แหววเดนมาร์ก สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีจ้า